ขณะนี้ประเทศไทยเรามีโรคฝีดาษวานรทั้งสิ้น สิบแปด ราย สาม รายเพิ่งเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้ง สาม รายปรากฏว่ามีประวัติเพศสัมพันธ์กับชายกับชาย ทั้ง สาม คนเป็นชายนะครับ แล้วกลุ่มเสี่ยงที่เราไปสอบสวนโรคไว้ก็แยกไว้หมดแล้วนะครับ จะได้ให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นกังวลมากนะฮะ ทีนี้จะให้รู้สถานการณ์ของโรคฝีดาษวานรที่ทั่วโลกมีขนาดนี้ ปรากฏว่ามีถึง หนึ่งร้อยสิบ ประเทศที่มีโรคนี้แล้วนะครับ รวมทั้งสิ้นเกือบ เก้าหมื่น คน ร้อยกว่าคนเสียชีวิตนะ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเสียชีวิต ก็ดูแล้วการป่วยก็ไม่รวดเร็ว การกระจายไม่รวดเร็ว การป่วยตายก็ต่ำมาก เพียงพันคนตายหนึ่งคนนะครับ อันนี้ก็ทำให้พี่น้องประชาชนเราจะต้องไม่กังวล แต่ก็จะต้องไม่ประมาท ถ้าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะเริ่มด้วยอาการเป็นไข้ เจ็บคอ ปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อนะ แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองตามขาหนีบ รักแร้นี่โตนะ แล้วมีสำคัญคือมีประวัติเสี่ยงที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย รักชายชายร่วมเพศกับชาย หรือเป็นสัมผัสกับคนที่ป่วยด้วยโรคนี้ แล้วก็ไปถูกน้ำจากฝีหนองเขาติดเข้าไป ไม่ถึงห้าวันก็เริ่มมีผื่นขึ้นก่อน ตุ่มนี่จะนูนขึ้นมาก่อน จะนูนตรงบริเวณที่ไปสัมผัสมานะ แล้วตุ่มนั้นก็จะเป็นตุ่มที่มีหนองขึ้นมาจากนูนก่อน แล้วเป็นหนองอยู่ข้างใน แล้วจะแตกแล้วตกสะเก็ด ฉะนั้นไอตอนที่จะติดกันได้คือตอนที่มันแตกแล้วตกสะเก็ดเนี่ยหนองไปถูกใครก็ติดทันที ในการป้องกันเนี่ยที่สำคัญมากก็คือว่าข้อที่หนึ่งเราจะต้องไม่ประมาท ที่จะไปสัมผัสกอดจูบกับคนที่เราไม่รู้จักแปลกหน้าอย่างเด็ดขาดในช่วงนี้นะ โดยเฉพาะชายมีเพศสัมพันธ์กับชายเนี่ยเป็นความเสี่ยงสูงที่สุด แล้วก็ที่สองช่วงนี้เราต้องงดเรื่องการสัมผัส shake hand กอดกันเนี่ยเลิกใช้การยกมือไหว้กัน แล้วก็จะต้องพยายามหาโอกาสที่จะล้างมือบ่อยๆ ล้างด้วยสบู่ ล้างด้วยแอลกอฮอล์ ไม่ไปใช้ของร่วมกับคนอื่นเลยอย่างเด็ดขาด ผ้าเช็ดตัวของใครของมัน แปรงสีฟันของใครของมันนะ มีดโกนหนวดของใครของมัน ไม่ไปใช้ปนกันของส่วนตัวทั้งหลายนะ รวมทั้งเสื้อผ้าด้วย โดยเฉพาะเสื้อชั้นในต่างๆเนี่ย แต่ในการทำความสะอาดซักผ้าเนี่ย เชื้อนี่ตายง่ายมาก ก็ขอให้ทำความสะอาดซักผ้าด้วยน้ำยาซักผ้าหรือว่าผงซักฟอกให้สะอาดแล้วตากให้แห้ง ถ้าแห้งเชื้อก็จะตายด้วย อย่างไรก็ตามถ้าท่านสงสัยว่าท่านไม่สบายด้วยโรคนี้นะครับ ท่านก็สามารถเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านที่สุด ของท่านแล้วก็ให้เขาดูทุกจุดเลยที่สงสัยว่ามีผื่นขึ้นตรงไหนบ้างหรือโทรไปปรึกษาที่เบอร์โทรหนึ่งสี่สองสอง สายด่วนกรมควบคุมโรคนะครับขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์